สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าถ้านั่งสมาธิแล้วรู้สึกเหมือนมีแสงมาตรงๆที่หน้าผาก เราควรที่จะต้องปฏิบัติธรรมเช่นไรต่อ และแสงนั้นเป็นของดีหรือไม่ เราจะขอพรจากแสงนั้นได้หรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า จริงๆถ้าเรามาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เกิดนิมิตแสง เกิดโอภาสอะไรเกิดขึ้นนั้น เราก็เพียงสักแต่รู้สักแต่เห็น ไม่ต้องไปยินดียินร้าย ไม่ต้องไปแปลค่าหาความหมายหาที่มาว่ามันมาจากอะไร มันเรียกว่าอะไร มันมีประโยชน์ในทางโลกโลกอย่างไร จะมาอธิษฐานขอพรได้หรือไม่ สิ่งต่างๆพวกนี้เราจะต้องตัดความกังวล ตัดความพะวงออกไป เลิกคิดปรุงแต่ง เพราะเรากำลังที่จะมาทำให้จิตมันหยุดคิดปรุงแต่งไปไปตามสิ่งต่างๆ ไปตามกิเลส กิเลสมันมักจะหาสิ่งที่จะได้ประโยชน์ให้กับทางโลก เช่นเงินทอง ชื่อเสียง หรือความสุขสมหวังอะไรต่างๆในโลก ซึ่งมันก็ยังพาเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ จริงๆแล้วเรามาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็เพื่อลดละอุปาทาน เพื่อให้เพื่อลดละความสำคัญมั่นหมาย เพื่อสลายความมีตัวตน ตัวตนที่มันมีแล้วมันเกิดมาทุกข์ มันเกิดมาดิ้นรนแสวงหาสิ่งต่างๆ มันอยากมีอยากได้ เจออะไรก็อยากมีอยากได้ เจออะไรก็ มีความหวังขึ้นมาว่าจะได้ประโยชน์ในให้ความมีตัวตนของเราหรือไม่ แบบนี้นี่แหละจิตใจมันทำงานด้วยกิเลส แต่เรากำลังจะมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อสักแต่รู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง แสงก็แสง เห็นก็เห็น แค่นั้นเอง ไม่ต้องแปลความอะไร ไม่ต้องหาที่มาอะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกๆอย่างถ้ากำหนดรู้ตามความเป็นจริงแล้ว ถ้ามันจะให้ประโยชน์กับเราจริงๆ มันก็จะทำงานของตัวมันเอง โดยที่ไร้ความเป็นเราเข้าไปยุ่งมุ่งหมาย เข้าไปสำคัญว่ามันจะต้องทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ เข้ามาประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้กับเราเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือเป็นแสงจากเทพพรหมองค์อินอะไรต่างๆพวกนี้ มันทำให้เราฟุ้งซ่าน จิตเตลิดไม่อยู่กับปัจจุบัน ไม่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั่นเอง เราจึงจะต้องมีสมาธิที่ดี มีจิตให้เป็นกลาง หยุดความฟุ้งซ่านปรุงแต่งไปต่างๆ ถ้าคิดก็คิดหนอ พิจารณาก็พิจารณาหนอ สงสัยก็สงสัยหนอ เอาเป็นอารมณ์กรรมฐานต่อไปเลย จึงจะดีที่สุด ละกิเลสได้ดีแน่นอน จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ